แล้วก็ยิงมันวะ
มันมาดันนะ ห้องนอนไหนได้
โอ้โหตัวมึงนี่ดัง เฮ้ยไปเปิด
เอ้ยอ้วนดัน
โอ้ย
ไอ้อ้วนเกิดเรา
โอ้โหมาอัดตัวแป๊บเดียวแต่
เย้ปืนยิงกับสายน้ำ
ที่จะเอาอะไรไปยิงสู้
Okay, let's go.
ถ้าไม่อัดหัว
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเจอไอ้อ้วนมันยิงใครวะ
มาดันตามเหมือนเดิม
เที่ยนี่พอกูเปลี่ยนเป็น SC มึงเอานี่มายิงกู
เฮ้ยตายหลังตายหลัง ตัวท้าย เฮ้ยอยู่บีนี่ตัวเนี้ย เดี๋ยวใกล้ๆตามไหมไง ใครนั่งเนี่ย
ตันเหลือเยอะไหม
เหลือ90
ไออมเลยหนึ่งอ่ะ
เอาบอกกันดิ
93ไหม
จะได้อยู่
เฮ้ยมาแล้วซ้ายขวามือขวามือ
บ้านเฮ้ย
Bomb has been planted.
มาไหน
บ้านมัน
บ้านมัน
สวย
ข้อหาไม่เช็คไอ้เหี้ย
เออ อ้วนเตี้ย
กูไม่ใช่ถุยมึงไม่ฆ่ากูไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ย
โอเค
All right, let's move out.
คนคนเดียวฆ่ากูได้แต่ เอามันมาดีแล้วไอ้เหี้ยมาไกลเลย
เอาไปหาโอมหนึ่ง
เจอแผลโอมเลยเหี้ยไม่มีที่โดนไอ้สัตว์
ข้าวงบ
ระเบิดจ้ะ
ตาย
ยาว
ไอ้เหี้ยมันตาอ่อนให้
ไอ้อ้วนอยู่บี
ไปทำให้ปันอะตัวกลางอะข้างล่าง
ตัวผู้ชายนะ
ไอ้อ้วนอยู่บีไอ้อ้วนอยู่บีตานยิงหน่อย ห้องมืด
โอ้โหบ้านมัน
ไม่ใช่
เฮ้ย ไอสัตว์ยืนเนียนเลย
ไม่เคยจะไปไกลกว่าเกีย
ไอ้เจนี่พูดไม่ออกอะ
Okay, let's go.
ไม่ให้กูอีกแล้วอ่ะ ใครก็ได้ละไอ้ที่นี่ไปไกลๆดิ กูรำคาญอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไงโดนมั้ง
ตายสมตายเฮ้ยดูยาวยาวจะมา
บีสามเลยมั้งเนี่ยเอมันปล่อยให้สมถุยคนเดียว
ไม่มีไอ้นั่นอีกไอ้ยำรวมมิตรอ่ะ
อะไรดิ
ยำรวมมิตร
เออขา เฮ้ยไม่ต้องวัดออกห้องนอนดีกว่า
เออ
ไม่วางแล้วด้วย
เอาที่วางเอตัวท้าย
ได้
ที่วางเอตัวหนึ่ง
ที่วางเจ็บ
สวย
วางไล่ว่าแล้ว
ใช่ เนี่ยไอ้ไงกูสบายใจแล้วไอ้เหี้ยกูยิงสบายแล้ว
แล้วทำไมกูต้องตายตัวเดียววะ
โดนจะคุยไงไม่ต้องงง
Okay, let's go.
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
นั่งอัดตัวมันกระโดด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กระโดดอัดตัวมันกระโดดอัดตัวมัน
เฮ้ยระเบิดฟันไอ้ฟัน
ไม่ใช่ตัวนี้เอ้ย
เดี๋ยวอ้วนไม่อัดตัวแม่งอีก
เอามาดันยาวมาดัง เออนั่นแหละ
เนี่ยเจอมุมที่มึงเล่นถนัดมึงแพ้กู
ใช่
ตามอยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวดูยาวให้
ไม่ก็มุมที่มันเล่นถนัดตอนเล่นถนัด
มุมที่ถนัด
เฮ้ย
โอ้นี่ไงสมถุย
ว่ามันไม่ใช่แล้วไอสัตว์มันไม่ใช่แล้ว
ไปที่วาง ปันล็อกไปเดี๋ยวกูเข้า
อ่ะ
เดี๋ยวตัวท้าย U B A A
ตัวนี้ชอบอยู่เอ
มึงนะ
ใช่ใช่ใช่
มันโยกไปแล้ว
วางให้วางให้
นัดเดียวเฮ้ย
ไม่กูว่าไอถุยอ่ะแม่งเกินว่ะ
บอกนะ
ไหน
มันเปลี่ยนจากมึงเอากูแล้วไง
Bomb has been planted.
มาเปลี่ยนกับพี่ดิ อยากสัมผัสว่ะ
เออมาดิมาดิ
อยากรู้มิดเดียวเป็นไงใช่ไหม
มาดันนะไงหรือมันอยู่ตรงไหน ไอ้อ้วนอะ
มัน ขึ้นบ้านมันตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อ้วนอะ
ไอ้อ้วนเหรอ ไม่รู้อะไอโอมันมาทางไหนวะไออ้วน
เฮ้ยกลาง
อ๋อโอเค
ไม่กล้าหรอกมันเจ็บ
ว่าเดี๋ยวมันไม่กล้าเข้า
ไอโอมันจะดันมาไอโอ
All right, let's move out.
อ้าวเหี้ย
ไอ้อ้วน
มันดันมันดันมันดัน
อ๋อดันใช่ไหมนึกว่าถามพวกมึงแล้วเงียบ ไอเด็กนี่
อยากสัมผัสอยากสัมผัสมั้ง
สัมผัสกูไปก่อนแล้วกัน
เยโด เจอคนที่ประทัดสองคนได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
สู้ให้ได้ตลอดละกัน
ได้พี่สู้ได้
จริงว่า
สู้ได้โดนระเบิด
เนี่ย
ไอ้ตัวนู้นตัวเดียวทางนี้ตัวเดียวไอ้ทางบีตัวเดียวคุณผิด
เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้วางเปิดยาวนะ
มีติดจากกูทำไมเนี่ย
ไอโอมึงอยู่ไหนนี่ไอ้น้องชาย
วางเปิดยาวนะ
เป๊บตั้งค่ามาอยู่
โอ้โห
อัดคลิปอยู่
เพื่อนจะตายหาก็
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเท่าไหร่โอ้แค่ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวมันจะแม่นไหมเนี่ย
เอามันกาไอ้ที่เนี่ยไปก่อน
เฮ้ย
ไหนเห็นไหม
ไม่อยากจะพูดมันยิงเมา60 นัดอะ
ตามเป็นอะไรวะตาม
Mission success.
กูอาจจะ เปลี่ยนคนก็ได้ไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
ในทางน้องกู
ไหนไปเอาไอ้สมถุยไปดิ
ก็ได้
แต่ทำซุยไปต่อเร็ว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 
เอาได้ตาเล่นสบายเลยน่ะ
เออเล่นสบายเลยเหี้ยกูยิงไป9เหี้ยกูตาย
เอ้า
นั่นไง
ไม่ได้เราจะ
Headshot.
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สมถุยตายแล้ว
เออสมถุยตายก็ตายดิควาย
เออ
คนเดียว
ผม วันแรกว่าฝ่าย
Red team win.
โดนมาที่เนี่ย ไม่สปายไม่โดนแบบ